วิหกเพลิง เงาแวบ ผิวสโตนวอชหรือเปล่า มีประกายเงาเงา มีประกายเงาเงา Firebird Kite Made by Ganzo F H เก้าหนึ่ง D สอง จัดมาอีกเล่มหนึ่ง สำหรับสะสม ลื่นปื๊ด มีบอลแบริ่ง ลื่นปื๊ด ลื่นมากอะ เล่มนี้สำหรับสะสม ไอ้เล่มนี้เอาไว้ใช้ ไอ้เล่มนี้ที่เป็นรอยไง แล้วผมเอาไปปัดเงา เอาไว้สำหรับไว้ใช้ ปัดซะเงาแวบเลย ความเงามันต่างกัน ไอ้เล่มนี้ไม่เงา สีเดิมมาจากโรงงานก็เป็นแบบนี้ ไม่เงา จะเป็นซาติน ออกสโตนวอชนิดๆ มีประกายวิบวับวิบวับ รุ่นเดียวกัน สีด้ามคนละอย่าง เขียวกับเทาอมฟ้า รุ่นเดียวกัน อันนี้สำหรับสะสม เล่นปื๊ด สรุปแล้วมีสองเล่ม เหล็ก D สอง เปิดลื่นนิ่มนวลมาก สุดยอด เปิดได้นิ่มนวลมาก ปิดก็ลื่นปื๊ด เขย่าไม่หลุดอ่ะ เซฟดีมาก รูปที่คมดูแม่งคมกริบเลย เฮ้ย มันโกนขนได้ป่ะไม่รู้เหมือนกัน แต่มันไม่มีขนหน้าแข้งให้โกนแล้วอะ แม่งไปหมดแล้วมั้ง ก็ยังพอมีเหลือนี่ ลองดูหน่อยแล้วกัน โกนขนได้ป่ะวะ เดี๋ยวไหนขนนะ ไหนขนหัวนี่ โกนแม่งซะหมดแล้วอะ โอ้ยหลุด หลุดกระจาย อืม คมกริบนะจ๊ะ คมกริบ คมกริบเบย ไม่รับเลย รับเลยเดี๋ยวแม่งเป็นแบบเนี้ย เป็นรอยแบบเนี้ย ไม่ต้องไปรับแม่งนะ อยากให้คมกว่านี้ แต่ก็ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยง ไอ้ของเป็นรอยมาอีก เล่มนี้ไว้สะสม เล่มนี้เดี๋ยวคมกริบ ขนร่วงอ่ะ ขนร่วงกลาวอ่ะ โอเค โอเคแล้วแจ่ม ไว้ใช้ ไว้สะสม โอเค วิหกเพลิง ร้านนี้ถูกมากอะ ซื้อเล่มนี้มาพันสามห้าสิบ แต่ซื้อจากร้านนี้เก้าร้อยหกสิบ โอ้โห ถูกกันเยอะเลย นี่พันสามห้าสิบ รวมค่าส่งด้วย ก็พันสาม พันสามเจ็ดสิบห้า ไอ้นี่เก้าร้อยหกสิบ ฟรีส่งด้วย ส่งฟรี ของแท้แบบไม่ต้องสงสัย เพราะมันจะสลักลงไปที่ตัวมีด ไอ้นี่ขนาดปัดเงาแล้วยังไม่หลุดเลยเห็นไหม มันสลักลงไปบนตัวใบมีดเลย สัญลักษณ์เนี่ย แล้วก็ตัวหนังสือ ตัวหนังสือนี่ก็เหมือนกัน มันสลักลงไปตัวใบมีดเลย ปัดเงายังไม่หลุดเลย ปัดเงาคือการปาดเหล็กออกไป ยังไม่หลุดเลย เพราะว่ามันพิมพ์ลงไปบนตัวใบมีดเลย สุดยอด ของแท้นะครับ มันจะเหลือบขาวเหลือบดำ เห็นไหม ของแท้จะเป็นแบบนี้ จะเหลือบขาวเหลือบดำ ตัวหนังสือจะเหลือบขาวเหลือบดำ นี่ก็เหมือนกัน เหลือบขาว นี่เหลือบดำ เหลือบขาว เหลือบดำ อืม ของแท้จะเป็นแบบนี้ ซูมสิวะ เหลือบขาว เหลือบดำ เหลือบขาว เหลือบดำ โอเค